เจอดีที่ศาลา เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นกับคุณบอสโดยตรง เมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่ทุกอย่างยังคงไม่จางหายไปสำหรับคุณบอส วันนั้นเป็นวันสงกรานต์ คุณบอสและเพื่อนอีก3 คนนั่งรถโชเล่ ซึ่งมีลักษณะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ และก็มีพ่วงข้าง ซึ่งสามารถนั่งได้ ไปเที่ยวสงกรานต์กันอีกจังหวัดหนึ่ง หลังจากที่คุณบอสและเพื่อนๆของเขาได้เล่นน้ำสงกรานต์กันจนถึงเวลามืดค่ำ ก็รู้ตัวว่าจะต้องกลับแล้ว ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ พวกเขาก็จะขับกลับบ้านไปบนถนนไปเรื่อยๆ จู่ๆ ฝนก็ตกลงมาหนักมาก แล้วคุณบอสก็หันไปเห็นศาลาแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีสภาพเก่าพอสมควร เลยคิดว่านั่งพักที่ศาลา จนกว่าฝนจะหยุดตกดีกว่า หลังจากจอดรถ ทุกคนก็เดินขึ้นไปบนศาลา ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเล่นน้ำ จากนั้นทุกคนก็เผลอหลับไป มีเพียงคุณบอสคนเดียวที่ยังไม่หลับ บรรยากาศก็เริ่มวังเวงแปลกๆ สักพักคุณบอสก็ล้มตัวลงนอนกับเพื่อน แล้วมองไปทางหลังศาลา ก็พบกับป่า มืดจนมองไม่เห็นข้างใน เห็นเพียงเงาต้นไม้ที่พลิ้วไหวตามกระแสลมเท่านั้น ทันใดนั้น คุณบอสก็เผลอหลับไป เวลาต่อมา คุณบอสเริ่มรู้สึกตัว แต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพราะรู้สึกมีบางอย่างมาทับที่หน้าอก คุณบอสค่อยๆลืมตาดู ก็พบแมวดำตัวหนึ่งนั่งอยู่บนหน้าอกของคุณบอส แล้วก็เริ่มคำราม ร้องเสียงแปลกๆใส่คุณบอส แล้วแมวตัวนั้นก็กระโดดข้ามตัวของคุณบอสและเพื่อนๆไปมา แต่เพื่อนคนอื่นก็ยังไม่รู้สึกตัว ทันใดนั้นเมื่อคุณบอสหันกลับมา ก็มองเห็นหัวคน ลักษณะหัวนั้นเป็นผู้หญิงผมยาว มีใบหน้าที่เละ และดวงตาดุดัน ถูกวางไว้ที่หน้าท้องของคุณบอส คุณบอสตกใจกลัว แล้วก็หันหน้าหนี เพราะขยับตัวไม่ได้ แต่ก็ไม่พ้น เมื่อเขาเงยหน้า เขาก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง สภาพนั้นดวงตาเหลือกออกมาจากเบ้า และพูดกับคุณบอสว่า มึงรีบออกไปจากที่ของกู คุณบอสถึงกับช็อก ทำอะไรไม่ถูก พูดไม่ออก ขยับตัวไม่ได้ เมื่อคุณบอสหันกลับมาที่หน้าท้องของตัวเอง ก็เห็นร่างไร้หัว กำลังเคลื่อนย้ายหัวของผู้หญิง ที่อยู่บนท้องเขาออกมา และนั่งทับบนลำตัวของคุณบอสแทน คุณบอสพยายามเอาตัวรอด โดยการเอื้อมมือไปสะกิดเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ ตื่น ตื่น คุณบอสใช้เวลาฝืนร่างกายตัวเองพอสมควร กว่าจะปลุกให้เพื่อนตื่นได้ พอเพื่อนคนนั้นเริ่มลืมตาขึ้นมา ก็เห็นภาพเดียวกับคุณบอสเป๊ะ เฮ้ย ผีหลอก ผีหลอก เขาตะโกนด้วยความตกใจ จนเพื่อนๆคนอื่นๆตื่นตามกันหมด และทุกคนก็ได้เห็น เหมือนกับที่คุณบอสเห็นทั้งหมด บางคนได้สติก็กระโดดออกไปนอกศาลา เตรียมตัวขึ้นรถ แต่คุณบอสยังคงขยับตัวไม่ได้ ได้แค่หลับตาลงแล้วสวดมนต์แทน ภาวนาในใจ สวดผิดบ้าง ถูกบ้าง จนสามารถขยับตัวได้ แล้วเพื่อนๆก็พากันตะโกนออกมาว่า ออกมาเร็วๆ เมื่อคุณบอสขยับตัวได้ ก็กระโจนที่เดียวขึ้นไปบนรถ แล้วก็รีบออกรถไปพร้อมกับเพื่อนๆ ทุกๆคนต่างใจเต้นแรง ขณะที่กำลังขับรถโชเล่ออกไปจากศาลานั้น เมื่อหันกลับไปก็พบเพียงศาลาโล่งๆ เมื่อออกมาจากศาลาได้ไม่นานนัก หนีไม่พ้นก็พบหญิงสาวที่ถือหัวของตัวเอง กำลังยืนขวางรถอยู่ เพื่อนที่เป็นคนขับก็รีบหักหลบแล้วรีบหนีอย่างทันที เมื่อหันกลับไปก็ต้องผวา หญิงสาวถือหัวกำลังวิ่งตามรถด้วยความเร็วสูง จนทุกคนที่นั่งรถต้องหันหน้าหนี พยายามที่จะไม่มอง เมื่อรถวิ่งไปได้ระยะหนึ่ง ทุกคนก็เริ่มรู้สึกปลอดภัยขึ้น เพราะไม่เห็นหญิงสาววิ่งตามมาแล้ว ระหว่างทางก็เจอวัดแห่งหนึ่ง ทุกคนจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปหลบในวัดก่อน คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด พอเข้าไปในวัดกัน ก็เจอลุงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสัปเหร่อของวัดแห่งนี้ เพื่อนของคุณบอสก็พูดกับลุงว่า ลุงลุง ขอพวกผมอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนจะถึงเช้านะลุง เดี๋ยวค่อยไป ลุงก็พูดขึ้นมาว่า พวกเอ็งเจอผู้หญิงหัวขาดใช่ไหม คุณบอสจึงถามกลับไปว่า ศาลานั้นมีอะไร มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นหรอลุง ลุงสัปเหร่อก็เล่าว่า แต่ก่อนหน้านี้ ศาลาหลังนั้นเคยเป็นบ้านมาก่อน และเคยมีคู่สามีภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่นั้นรักกันมาก แต่ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆ ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ฝ่ายชายเอามีดอิโต้สับเข้าไปที่หัวของภรรยา จนเสียชีวิตคาที่ แล้วผู้ชายคนนั้น ก็สะดุดตายคาที่เช่นเดียวกัน หัวของผู้ชายคนนั้นไปกระแทกกับหิน แล้วยุงก็ยังพูดอีกว่า ตามปกติแล้วกลางคืน ใครเขาจะไปนั่งที่ศาลานั้น เขารู้กันทั่ว พวกเอ็งรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาซะ แล้วทุกอย่างน่าจะดีขึ้น เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้